วันนี้พาเพื่อนๆมาครับตะลุยแปลงเกษตรอินทรีย์ที่ศรีไคออร์แกนิควันนี้ จะพามาดูจุดเริ่มต้นของ การปลูกมะเขือเทศมูลค่าสูงครับ นี่มาพบกับเจ้าของแปลงพี่สามัคคีครับ ครับพี่สามัคคีสวัสดีครับ
อ้าว ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
วันนี้แต่ก่อนพาเข้ามาดูแต่ตอนที่มันสวยเนาะ
อืม
วันนี้ผมเลยอยากจะพาเพื่อนๆมาดูว่าการเตรียมแปลงปลูกอะไรยังไงนะวันนี้ตัวนี้คือยังไงครับพี่กระจัดกระจายเลยเนี่ย
อือฮึ ก็ มันมันโดนพายุเนาะมันล้มผมก็เลยทำขึ้นมาใหม่ปูพื้นผ้ายางปูกันหญ้า
ครับ
แต่ว่าก็ยังมีหญ้าขึ้นขอบขอบได้อะเดี๋ยวก็ต้องถอนออก
อืม แต่ก็ถ้าเกิดไม่ไม่ปูนี่หนักกว่าเดิมอีก
เสร็จแล้วก็ โอ้หนักกว่าเดิมครับ
อ่าปูนี่ช่วยได้เยอะ
เพราะว่าหญ้าเนี่ยสำคัญมันเป็นที่หลบซ่อนของพวกแมลงพาหะทั้งหลาย
อ๋อ
แล้วก็มาเดินระบบน้ำที่เห็นเนี่ย
ครับอ๋ออ๋อเดินระบบน้ำไปละ
เดินระบบน้ำก็จะมีพวกชุดสายจ่าย
ครับ
เนี่ย
อุปกรณ์ที่ต้องมีนะครับผม
ใช่เหมือนกับเป็นเขาเรียกไอ้โครงสร้างพื้นฐานก่อน
อ่า แล้วตัวนี้ก็เป็นถุงปลูกเป็นถุงแสนดี
ใช่ตัวนี้ อันนี้ใช้มาสามปีแล้วนะ
ฮะสามปี
ใช่
สภาพยังโอเคเลยเนี่ยของเขาดีจริงนะครับผม
<laughs> ของเขาดีอยู่นะ อ่าสามปีเขาเคลมว่า
ไซส์ขนาดเท่าไหร่พี่
ตัวนี้สิบคูณยี่สิบครับ
สิบคูณยี่สิบเนี่ยใช้วัสดุปลูกไปเท่าไหร่
อ่าผมใช้อยู่ประมาณสักสิบห้ากิโล
สิบห้ากิโลเต็มเต็มนี่เลยหรือว่าต้องเติมทีละหน่อยหรือว่า
ใช่ เนี่ยเนี่ยกระสอบเนี่ย ก็ผมทยอยเติม
ทยอยเติมเอาไปเสร็จรวมเสร็จก็จะใช้ประมาณสิบห้ากิโลอืม
ทยอยเติม ใช่ก็ สอบกันนี้ก็ได้ประมาณสองถุงครึ่ง
อ๋อสองถุงครึ่ง
หนึ่งกระสอบเนี่ย ใช่
ครับ
สอง
กระสอบนี้คือเป็นกระสอบ
เป็นวัสดุปลูก
วัสดุปลูกไม่เรียกว่าดินปลูก
เรียกเป็นวัสดุปลูกเพราะว่ามันเป็นเรื่องของงานวิจัยเนาะของทางมอบนเขาเขาวิจัยมาแล้วก็ส่งเสริมให้เกษตรกรไปผลิตเราก็จะมีเครือข่ายที่เขาผลิตให้
ครับ อืม ครับ
ว่าเราไม่ได้ทำเองแต่ว่าทำภายใต้ศูนย์ทำเองแหละผมก็ไปถ่ายทอดให้เขา
ครับ อืม ครับ
ให้เขาลองทำ
ได้ข่าวว่าถ่ายทอดจนคนที่รับการถ่ายทอดนี่ เอาไปทำกิจการได้เป็นล่ำเป็นสันแหละ
ก็ดีครับผมจะได้ไม่เหนื่อยไงผมก็จะได้อาศัยเขา
<laughs> ดี เอ่อ ตัวที่ดินที่ที่ว่านี่คือเรียกว่าห้าสามหนึ่งหนึ่ง
มันเป็นยังไงเดี๋ยวเปิดดูไหม
อ่าเปิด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 ต้องดูครับมาถึงนี่ต้องดูแล้ว นี่เป็น ความลับเลยเนี่ยเป็นสูตรเฉพาะนะครับผมของการปลูก
มัน ใช่ก็ดินดินดีไม่ดีก็มีส่วนครับ
ด้วยความว่าเราปลูกในดินฉะนั้นดินนี่คือปัจจัยสำคัญเลย
ใช่ถ้าดินไม่ดีก็คือจบเฮฮะ
จบข่าวแล้ว ดินที่ดีต้องยังไงครับอ่ะ
ก็โครงสร้างเนาะเรื่องของโครงสร้างของมันนี่ก็ต้อง
เราให้เพื่อนๆฟังกันหน่อย ครับ
เป็นโครงสร้างที่มันเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชรากพืชชอนใช้ได้ง่ายมาดูนี่
อ่า
ดินดีมีสีดำเขาหวาน
โอ้โอ้นี่มันเหมือนตอนที่เรียนหนังสือเลยเขาบอกว่า <laughs> ดินต้องมีสีแบบนี้เลยเป็นยังไง
เนี่ยดู เนี่ยลักษณะเงี้ยก็คือมันร่วนมันซุย
ร่วนซุย
แล้วก็อันที่สองคือมันต้องอุดมด้วยธาตุอาหาร
ครับผม
ธาตุอาหารที่จำเป็นต่อพืช แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของจุลินทรีย์
อ่า ครับผม
ถ้าไม่มีจุลินทรีย์คือดินไม่มีชีวิต
ครับขั้นแรกเลยเราต้องเตรียมแปลงเตรียมโรงเรือนเอาพี่ถามหน่อยถ้าเกิดปลูกนอกโรงเรือนได้ไหมมีคนถามเยอะ
ใช่เตรียมโรงเรือน มันก็ได้แต่ว่า เขาเรียกอะไรเจ้ากรรมนายเวรมันเยอะ เพราะเจ้ากรรมนายเวรเยอะมันก็จะไม่ประสบความสำเร็จตัวแปรแทรกซ้อนมันเยอะ
อ่า อืมต้องถามว่าเรารับรับความเสี่ยงได้ขนาดไหน
มันไม่ไหว ความเสี่ยงใช่ใช่
อย่างปลูกเล่นๆปลูกกินในครัวเรือนอย่างเดียวเนี่ย
ก็ไม่เป็นไรก็ปลูกข้างนอกนะต้นหนึ่งอาจจะได้สักพวงหนึ่ง
อ่าก็น่าจะพอไหวอยู่ อ่า คือก็เรียกว่าความเสี่ยงสูงแต่ถ้าเกิดเรารับได้ก็โอเคครับปลูกแค่ลองกินดู
<laughs> ใช่ ถ้าปลูกแค่เชยชมพอได้เจริญหูเจริญตาได้ครับ
อ่า เหมือนกับอาจารย์บุญส่งบอกอาจารย์บอกว่าถ้าเกิดจะทำเป็นธุรกิจ
ปลูกก็เอาทำกิจกรรม อ่า
แนะนำในโรงเรือนดีกว่า
ใช่
ใช่ไหมครับอืม
จริงๆของเราก็คือได้ระดับหนึ่งเนาะถ้าจะเอาให้มันดีกว่านี้ก็ได้แต่ว่าต้นทุนมันก็จะสูงไป
อืม นี่คือยังไม่ได้ดีมากใช่ไหมครับนี่
ไม่ไม่ไม่ดีเลย
โอ้ยังยังขาดตรงไหนอีกครับถ้าจะปรับปรุงให้แบบโรงเรือนในฝันเลย
คือพื้นเนี่ยผมก็อยากให้เป็นสีขาวเนาะพื้นถ้าจริงๆแล้วอยากจะเทปูนด้วยซ้ำแต่ว่าต้นทุนมันก็จะสูงขึ้นไปอีก
อืม พื้นทำไมต้องเป็นพื้นสีขาวอะครับ
ก็เรื่องของความร้อนที่มาจากแสงไง
อ่า ครับ
มันก็จะสะท้อนแสงออกไปอีกพื้นลมอุณหภูมิในนี้ก็จะเย็นขึ้นมาอีกหน่อย
เพราะว่า สีดำมันดูดความร้อนสูง
ใช่
แต่ว่ามันก็ได้ประโยชน์อย่างนึงคือมันเปื้อนยาก <laughs> ดูแล้วดูดีหน่อย
<laughs> ถ้าขาวก็สกปรกง่าย
นะครับก็สกปรกง่ายอืมแต่ว่าถ้าเกิดโรงเรือนเป็นสีขาวก็จะ ได้เรื่องความอ่าสะท้อนแสงลดความร้อน
ความสะอาดนะลดความร้อน
อืม
นะ
นี่คือโรงเรือนสองชั้นขนาดต้องสูงขนาดไหนพี่โรงเรือนมาตรฐานที่ต้อง
ถ้าเป็นบ้านเราอ่ะความสูงอ่ะ ผมว่าสักประมาณสามเมตรห้าสิบขึ้นไปจนถึงสี่เมตร
จากพื้นถึงคาน
กำลังดี ใช่สูงมากกว่านี้ก็ดีแต่ว่ามันเสี่ยงลม
อืม
อย่างลงลงที่แล้วมันก็ล้มเพราะว่าลมนี่แหละ
อ๋อครับ
ก็เพราะความสูงนี่แหละ
ครับผม
ก็เป็นความเสี่ยงของเกษตรกรเหมือนกัน
เพราะว่ามะเขือเทศเราปลูกเป็นพันธุ์เลื้อยเป็นส่วนใหญ่
ใช่ผมเลื้อยที่นี่ยาวได้เจ็ดเมตรอ่ะ
เจ็ดเมตร
<laughs>
โอ้พุบ
ขึ้นไปแล้วลงมาก็ยังถึง
โอ้โห ยาวมากเดี๋ยวต้องไปดูต้องไปดูปลูกยังไงจะได้เจ็ดเมตรครับผม
อ่าเดี๋ยวไปดู อ่าโอเคโอเคครับผม
ไป